สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม คนเดิมนะครับ โอเคครับ วันนี้จะมาสอนลงสกินกันนะครับ แล้วก็ไปเว็บนี้นะครับ นี่ครับ เว็บนี้ครับ สมมติว่า ผมเลือกไว้ละ ผมเลือกไว้ละ ผม ไหนแล้ววะ นี่ครับ นี่ครับ ผมจะลงอันนี้นะครับ เราก็แค่ มาที่ นี่ครับ เข้ามาใน minecraft นะครับ แล้วก็เข้าไปในนี้ครับ แล้วก็เข้าไปในนี้ครับ เราต้องเปิดด้วยไอ้นี้นะครับ นี่ครับ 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 ปึ๊บ นี่ แล้ว อันนี้นะครับ ปึ๊บ นี่สกินผมเป็นอันนี้ครับ เราจะเปลี่ยนแล้วครับ ปึ๊บ นี่ครับ ลากมันเข้ามาครับ ปึ๊บ โอเคครับ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็แค่ ปึ๊บ อย่างนี้ครับ โอเคครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับ นี่ครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ อันนี้ครับ ลงครับ เนี่ย โอเค แล้วเราลองไปทดสอบกันนะครับ ครับ เห็นไหมครับ อุ๊ย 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 โอเคครับ อย่างนี้แล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ออกแล้วครับ มานั่นแหละครับ เอาใหม่ครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถึง ประมาณนี้นะครับ โอเคขอจบเพียงแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ